กะบ่แม่นว่าเพิ่นสิมาว่ามาขอมาแต่งมาสู่ขอ มาอยากได้เป็นลูกเป็นเมียคือเพิ่นมาเยี่ยมมายามคือ นับถือเป็นลูกเป็นเต้าเป็นเอื้อยเป็นน้องเพิ่นมากะเพิ่นมาเบิ่งเฮือนเบิ่งซานซื่อๆ
โดย
เพิ่นมาเล่นมาชม คือมาเบิ่งสาว
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคน เบิดสมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อพอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือมื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเอ้ยเข้ามาหาทางสาวหลาน้อยเพิ่นเนาะ น้อยแต่ชื่อเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าคนน่ะบ่ได้น้อยเนาะคนก็อายุหลายแล้ว เนาะมื้อนี้พอดีมี FC ทางบ่าวลาวพาเพลินเนาะ เพิ่นได้มาเล่นมายามเนาะ สาวหลาน้อย เทิงบ้านเทิงซ่องเทิงที่เทิงเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า FC เฮาคนนี้ก็ บ่กล้าออกสื่อเด้อพี่น้องเด้อว่าตามตรงซะเพิ่นบ่กล้าออกสื่อว่าซั่นเนาะ เพิ่นสิอยู่เบื้องหลังเนาะแต่ว่าเฮาน่ะสิไป ฟัง เนาะแล้วก็ไปสัมภาษณ์ เนาะ สาวหลาน้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะสิไปตั้งกล้องเอาแต่สาวหลาน้อยเพิ่นเพราะว่าหนุ่มโสดนี่เพิ่นสิอยู่หลังกล้องเนาะเพิ่นบ่อยู่หน้ากล้อง เรายังบ่กล้าพี่น้องเอ้ย เนาะหนุ่มโสดก็ เป็นคนลาวนี่แหละเนาะมาแต่ทางพูน มาแต่ทางเมือง เซโปนเมืองพีนพี่น้องเอ้ยเนาะอันใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อเนาะ สำหรับสาวหลาน้อยแล้วก็ยังโสดคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะลาวก็ยังโสดคือเก่า บ่ทันได้ ปิดใจเทื่อเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวลาวพาเพลินและก็สาวโสดนำเด้อพี่น้องเด้อถ้ายอมรับได้ว่าสาวหลาน้อยเราเป็นคน ร้อยอีหลีพี่น้องเอ้ยใจเกินร้อยขนาดเลยเนาะ ขอแต่มีคนร้อยกับเราเท่านั้นแหละเนาะ
โดยสบายดีเด้อเนาะ
สบายดีเอ้ยละน้อย
สบายดี
โดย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 
มาอีกแล้ว <laughs> จุมเจ้าบ่ย่านโทรศัพท์กล้องแตกบ่
มาแล้วเนาะ ย่านแต่มันบ่
บ่
คือมาดุมาดัน <laughs> มาอีกแหละ
แตกเลย ย่านแต่มันบ่แตกเลยนี่นะ
มื้อนี้เอาคนมาให้ได้มื้อนี้
เอาคนมาให้
แม่น
100หรือ 50น่ะ
เลาะจักเจ้าว่า เราก็เราร้อยเด้ เราก็เราร้อยคือกัน
แม่นแล้วร้อยร้อยขึ้นเอานะร้อยในใจนะ
ปานในใจเนาะลอยบ่เปิดเผยบ่
ร้อยในใจร้อยแบบบ่เปิดเผยร้อยพ่อกระเทินเขาว่านะฮะ
สาธุ คือมาเว้าใส่ใจกระดอกกระเดี้ยแท้ผู้สาวก็ดิ
น่ะ โอ้ยร้อยก็ร้อยพ่อกระเทิน กันสิร้อยเลยก็บ่
แม่นอีหลีบ่อ้ายร้อยพอกระเทินบ่เจ้าฮะ
กันร้อยเลยแล้วมาอย่าเมื่อเด้อ บ่ได้ให้เมื่อได้เจ้าบ่ฮู้บ่ว่ามันหนาวฤดูนี่ฤดูหนาวเนาะ
วิทย์ฤดูหนาวแล้วบ่จังให้เมื่อ
คันเพิ่นอยู่เด้อก็สิกล้าเอาเพิ่นอยู่บ่เอ้ยละน้อย
บ่แล้วเนาะ
อ่า
ยังบ่ตายเนาะยังใส่งานได้อยู่ <laughs> เมื่อได้บรรลมหายใจเขาละ
ยังสิเอาบ่สิเอาบ่เป็นจังไดเอ้ยละน้อยเห็นเพิ่นมานี่
เห็นใช่
เอาเห็นเรามานี่โอเคบ่ส่ำนี้
อ้าว มาก็มาแล้วมาก็มาซื่อๆเนาะ บ่แม่นว่ามาจะได้เจ้าเป็นลูกเป็นเมียว่าบ่ได้แม่นมาเยี่ยมมาชมคือมายามถามข่าวถามข่าว
จ้ะ
กินหยังอยู่หยังนอนหลับอยู่บ่ยังหนาวคือเก่าบ่เพิ่นมากะบ่แม่นว่าเพิ่นสิมาว่ามาขอมาแต่งมาสู่ขอ มาอยากได้เป็นลูกเป็นเมียคือเพิ่นมาเยี่ยมมายามคือ ນັບຖືເປັນລູກເປັນເຕົ້າ ເປັນເອື້ອຍເປັນນ້ອງ ເພິ່ນມາກະເພິ່ນມາເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານຊື່ໆ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນມາຫຼິ້ນມາຊົມ ຄືມາເບິ່ງສາວໂສດແຕ່ລະສາວນະ ວ່າໜ້າຕາເປັນແນວໃດ ໃຫຍ່ຄືຄຳເວົ້າບໍ່? <laughs> ໃຫຍ່ບໍ່ ຫຼືວ່າໃຫຍ່ບໍ່?
ປາໄວ້ນີ້ແຫຼະ.
ຈັກແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ ໃກ້ປານໃດກໍບໍ່ໃກ້ ຫຍັບເຂົ້າ ຫຍັບເຂົ້າ.
ໄປບ່ອນມັນແມ່ນແລ້ວນະເວີຍ.
ມາເໜັບໃສ່ນີ້ໃຫ້ມັນຕຶງ.
ອ້າຍມາເໜັບໃຫ້ເພິ່ນແດ່.
ມັນມາເໜັບໃສ່ເບິ່ງດູ ຈັກວ່າມັນຊິຕຶງບໍ່ຈັກ.
ມາໄດ້ແມ່ອ້າຍໃຫຍ່.
ຄື FC ເພິ່ນມາຫຼິ້ນນຳນີ້ກໍຄືເພິ່ນມາເບິ່ງຊື່ໆ ໂຕຈິງການເປັນຢູ່ ທຸກຍາກຫຼືທຸກງ່າຍຫັ້ນນະ.
ເປັນໄດ້ເຈົ້າມາເຫັນຕົວຈິງແລ້ວ ເຂົາເວົ້າຄຳຈາ
ແມ່ນແລ້ວ ໄດ້
ຄືກັນແມ່ນບໍ່?
ໄດ້
ຂ້ອຍຄົນເສຍເສັ້ນນະອ້າຍ.
ໄດ້ແລ້ວວ່າ ໄດ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນດີນະ ຂ້ອຍຄົນເສຍເສັ້ນ ແບບຄົນເວົ້າຕົງໆ ເຮຮາມ່ວນຊື່ນ ແບບຄືບໍ່ມີອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ບໍ່ມີພິດມີໄພນະ ບໍ່ໄດ້ອິດສາບັງບຽດຜູ້ໃດຫັ້ນນະ ມີແລ້ວກໍກິນກັບລູກ ບໍ່ມີແລ້ວກໍຢ່າ ແບບນີ້ຫັ້ນນະ. ຊີວິດເຮົາແບບງ່າຍໆ ເວົ້າແບບນີ້ຊະ ຢູ່ແບບບ້ານນອກບ້ານນອກ ທຳມະຊາດທຳມະຊາດຫັ້ນນະ ບໍ່ໄດ້ອິດສາ ບໍ່ໄດ້ບັງບຽດ ບໍ່ໄດ້ຢ້ານລື່ນໃຜ ໃຜຢາກລວຍກໍລວຍ ໃຜຢາກຮັ່ງກໍຮັ່ງ ເຮົາບໍ່ສົນ ເຮົາມີສູ່ລູກເຮົາກິນແລ້ວພໍ.
ແມ່ນ.
ແບບ
ຕອນນີ້ຄື
ນອນຫຼັບເນາະ ລູກໄດ້ກິນອີ່ມນຸ່ງອຸ່ນແລ້ວພໍນະ. ໂດຍ ຊີວິດເຮົາບໍ່ໄດ້ຕ້ອງການຫຍັງຫຼາຍ.
ຕອນນີ້ຄືເຮົາຕ້ອງການຢ່າງດຽວແມ່ນບໍ່?
ອ້າວ ຕ້ອງການຄົນກໍມາຊື່ໆ ບໍ່ແມ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາເປັນຄູ່ເປັນຄີງເນາະ ຄືເພິ່ນມາຢ້ຽມ ມາເບິ່ງໂຕຈິງວ່າ ໜ້າຕາສາວຫຼ້ານ້ອຍນີ້ເປັນແນວໃດ.
ຄັນເພິ່ນມາເອົານີ້ຊິເອົາບໍ່?
ເອົາ ເພິ່ນຊິເອົາອີ່ຫຼີຕິ? ໂອ້ຍ ກໍແຮ່ງຢາກໄດ້ແລ້ວເນາະ.
ເອົາອີ່ຫຼີບໍ່ເຈົ້າ?
ເອົາອີ່ຫຼີໂລດແລ້ວຂ້ອຍ ເອົາມາເງິນ ເອົາມາວາງ ຊິເອົາຂັນ ເອົາຂັນມາລູກ ເພິ່ນຊິເອົາເງິນມາວາງ.
ບໍ່ເອົາຄົນມັນ
ທອງໄປຊື້ເອົາ. ເອົາ ກ່ອນຈະເອົາຄົນກໍຕ້ອງມີຄ່າສິນສອດແລ້ວ ວ່າຕິດໄມ້ຕິດມື.
ຊັ້ນບໍ່? ເນາະ.
ຕອບແທນບຸນແທນຄຸນພໍ່ແມ່ເພິ່ນລ້ຽງໃຫຍ່ມາຫັ້ນເດ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ການທີ່ເອົາຜົວກໍຕ້ອງມີຄ່າດອງ ມີສິນສອດ ແລ້ວເອົາລ້າໆນັ້ນ ຄັນຢາກໄດ້ລ້າໆນີ້ ບໍ່ແມ່ນ 100 ຄົນລະບໍ່?
<laughs>
ໂສດມາກໍນານແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໜາວທາງກາຍ ໜາວທາງໃຈມາກໍດົນແລ້ວ.
ຖືກເຈົ້າ ຖືກແລ້ວ.
ແບບຄົນລູກມີພໍ່ມີແມ່ນະ ເວົ້າງ່າຍໆຊະ.
ໂດຍ.
ໜ້ອຍຫຼືຫຼາຍກໍມັນອີງຕາມຄຳປາກຄຳເວົ້ານະ ອີງຕາມການຕົກລົງກັນແບບນີ້ຫັ້ນນະ.
ກໍແມ່ນຄວາມເຈົ້າ.
ອ້າວ ເຫັນບໍ່ ເຂົາເອົາຜົວເຂົາເອົາລ້າໆ ບອກເຂົາຢາກໄດ້ເງິນ ຢາກໄດ້ທັງຄົນ ແລະຢາກໄດ້ທັງເງິນ. ການເປັນຢູ່ຄືຊີວິດຄອບຄົວນີ້ ຖ້າບໍ່ມີເງິນນີ້ຜິດກັນທຸກລາຍ. ບໍ່ມີຄອບຄົວໃດບໍ່ຜິດບໍ່ເລວກັນ ຕ້ອງຜິດກັນ.
ຢູ່ຄົນດຽວແຄ່ແນ່ເນາະ ຄັນບໍ່ມີກັນ.
ຢູ່ຄົນດຽວຊິຜິດກັນກັບໃຜ
ເນາະ.
ບ້າຕີໆກັບລູກເບິດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ <laughs> ໃສ່ແຕ່ເງິນເດ້ ກໍບອກວ່າເງິນເບິດແລ້ວ ເງິນເບິດແລ້ວກໍຍັງຢາກໄດ້ຢູ່. ຊີວິດຄອບຄົວນີ້ມັນຕ້ອງມີເງິນເລັກໆນ້ອຍໆ ມີເງິນຊື້ຢູ່ຊື້ກິນແຕ່ລະມື້ແຕ່ລະວັນຫັ້ນນາ.
ບໍ່ຫຼາຍກໍ
ຫາໜ້ອຍໄດ້ໜ້ອຍ ຫາຫຼາຍໄດ້ຫຼາຍ ແບບນີ້ຫັ້ນນາ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຫາບໍ່ໄດ້ກໍຢາກໄດ້ຫຼາຍ ຜີທີ່ເຂົາຈະໃຫ້ເຈົ້າ. ການເປັນຢູ່ງ່າຍ ตายแล้ว
แม่นอยู่
ไปแล้วแม่
อีหยัง
อันข้างบ้านเฮาเขาโซ่ เพิ่นใส่แพมเพิร์สสองสามมื้อหนึ่งนะ ผู้เฒ่าแล้ว
ญาติบ่ หรือว่าคนข้างบ้านซื่อ
คนข้างบ้านซื่อๆ บ่ได้แม่นญาติ
โอ้ เพิ่นโซมาโดนบ่
เพิ่นโซมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แล้ว
อ๋อ โอเค
เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว เพิ่นกินบำนาญ
โอ้ ก็แม่นแหละเนาะ เขาเจ้าก็เบิดบุญ ง่ายๆ ซะ
เพิ่นหมดบุญแล้วเพิ่นก็ตาย
เนาะ เบิดบุญ
เฮายังมีกรรม เฮาก็ใช้ชีวิต
ใช้กรรมก่อนเนาะ
ประจำวันต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามื้อใดเฮาหมดบุญตายแล้วก็จบ
แม่น ไผหนีบ่วิดดอกตัวนี้นะ
เออ ไผหนีบ่วิด แต่บ่รู้ว่าสิตายก่อนตายหลัง อันนี้นะ
แม่น
สิถามมัน เจ้าก็อยากเบิดบุญไวอยู่บ่เจ้า
โย บ่ได้ ก็ยังอยากใส่กรรมอยู่
<laughs>
เออ ก็บ่ได้อยากเบิดบุญได้ แม่น ตายก็ตาย ข้อยบ่ตาย
แม่น อยากอยู่ใส่กรรมก่อนเนาะ
เออ มาอยู่ใส่กรรมก่อน
แม่น แม่นความลาวพี่น้อง
เออ
อยู่ใส่กรรมอยู่เนาะ
ก็ยังอยู่ใส่กรรมอยู่
หมดบุญหมดแล้วเนาะ บ่มีหยังบัดนี้
หมดบุญแล้วก็จบ
บ่เห็นหยังเลยบัด
อ้าว ใผอยากได้หยังก็ไปเนาะ ใผอยากได้ ใผอยากมีก็แล้วแต่
เฮ็ดได้เนาะ พาอันคนมาหาก็
พาคนมาหาผัดบ่ลอย
เนาะ
เออ ลอยแต่แนวคิด ผัดใจบ่ลอย เฮ็ดได้อ้ายบัดนี้หา เจ้าเป็นไปได้บ่บัดนี้หา มันยิงแข้วขะแยะขะแยะ
ลอยคือกัน
ลอยอยู่ เออ ลอยแล้วเติมน้ำมันนะ บ่แม่นขี่เวฟ 100 มาบ่ จังว่าลอยนะ
คนลอยต้องแบบนี้ คนลอยเนาะ
โอ้ย มานั่งข้างๆ มาดูคันลอยนะ น่า เจ้าเฮ็ดผัวนี่
มาเลยแม่อ้ายใหญ่
มา มา มาดู
โอ้ย FC เจ้านี่เนาะ
ทุกคนเตรียมเบิ่งเด้อว่า FC เพิ่นผู้นี้เพิ่นสิลอยบ่ เพิ่นสิเอาเฮ็ดผัว
ปาดโธ่ จะมาเจอคนลอย
เว้าเล่นเว้าหัวซื่อๆ ดอก ใผอยากเห็นมาเบิ่งตัวจริงโลด เออ มาครั้งแรกเพิ่นก็สิ
ข้อยก็บ่เคยเข้ากล้องนะ เพราะว่าจะบ่เคยจักเทื่อ ข้อยย้านกล้องเพิ่นเสียนะ คันเข้า
แสดงว่าหล่อ หล่อบ่พอ
เกิน อย่าเว้าเรื่องบ่พอ
เออ อย่าโทษอย่าฮ้ายได้ อย่าเครียดได้
หล่อเกิน
ลูกหลานก็เว้าเล่นเว้าหัวนี่แหละ ให้ได้ซะ คน
อยากนอนบ่ อันนี้ก็ได้ ขาตั้งกล้อง
นอนนอน
นักโทรศัพท์ ขาตั้งกล้องค่ะ ใหญ่โพด สมัยจินเขียวใหญ่
บัดอัน บัดลักเพิ่นบัดสมัยจินแขว บัดโทรศัพท์บัดห้าวพามือจับ อันนี้แหละใหญ่ ใหญ่บ่พอเขาเว้า คันใหญ่
ใหญ่บ่สม่ำเสมอ
ใหญ่บ่
ใหญ่บ่สม่ำเสมอ ใหญ่พอกระเทิน
เนาะ ใหญ่บางส่วน
เออ ใหญ่แต่บางส่วน
แม่นๆ นะ
เออ นะ ทั้งหัวเขาเอิ้น
มี FC เพิ่นตั้งฉายาให้เอื้อยหล้าน้อย
บ่
สาวหล้าน้อยใหญ่ทุกอย่างเพิ่นว่า
โอ้ยมาเบิ่งมึงดู บ่อยากเห็นบ่
อยากให้คนผู้ตั้งให้บ่มา
อยากให้ผู้เว้านั่นมานะมาเบิ่งมึงดู
เนาะ มาเบิ่งก่อนเนาะ
ส่วนได้แน่ใหญ่นั่น
มาเบิ่งก่อน
คือว่าแนวใหญ่ๆคือว่ามักแท้ๆน้อยๆคือ
เนาะ
โดย
ว่าบ่มัก ข่อยมักแต่แนวใหญ่ๆได้ข่อยเห็นบ่ข่อยจังใหญ่ทุกอย่างนะ <laughs>
<laughs>
แนวน้อยๆแล้วอย่าเว้าข่อยว่า
อืม
ข่อยมักแต่แนวใหญ่ๆจะเชื่อบ่ว่าข่อยมักใหญ่
เชื่ออยู่แล้วนะ เชื่อแล้วเนาะจะเห็นจะเว้าเรื่อยเนาะ
อ้าว คันแม่นข่อยมักน้อยๆนี่บ่แม่นข่อยได้ร้อยผัวแล้วบ่ข่อยบ่โสดปานนี้ดอกย้อนว่าข่อยมักใหญ่ๆข่อยจังเลือก
ทุกเคส อื ม มันหายากเนาะ
คือมันหายาก ใหญ่ๆนั่น
แนวใดจังสิฮู้ว่าเขาใหญ่ซะเอ้ยล่ะน้อยโอ้ย
อ้าวก็ให้เขาย่างกายย่างกายแล้วก็เลี้ยวหลังเขาแนมทางหน้าแล้วเขาก็บ่แนมได้ทางหลัง <laughs> มองได้เป็นตาแนมก็แนมตัว
โอ้ยอย่าเว้านะเอ้ยล่ะน้อย
ตุ้มแล้วบ่ผ้าห่มน่ะตุ้มแล้วบ่อุ่นอยู่บ่
ฮะ โอ้อุ่นอยู่แต่ยังหนาวกายหนาวใจอ้ยู่อุ่นแต่กายแต่หนาวใจหั้นนะ
โอ หนาวใจ ยังหนาวใจอยู่ บ่แม่นยังอยากได้ผ้าเจ้าของผ้าห่มอยู่บ่จัก
โอ้ยก็อยากได้อะไรเนาะผู้ใดจริงใจก็อยากได้ผู้นั้นแล้วผู้ใดบ่จริงใจก็บ่เอา
อืม
เฮากับประชาชนเนาะ
อืม
ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้หนึ่งว่า ลูกก็หลายไผสิมารับตาเลี้ยงมารับตาเกลือนำว่ะ
คนหลับตาก็บ่เห็นแหล้วเนาะทุกคนเนาะ
ก็หลายได้ FC ก็ทักมาแล้วก็โทรมาแล้วก็เว้าใส่ข้อย
อืม
ถ้าบ่ร้อยน่ะเปิดใจเฮ็ดหยังเพิ่นว่าแนวนี้
อ๋
ถ้าบ่อยาก
อ้าว
อ
คุยเปิดใจเฮ็ดหยังข้อยบอกว่าเปิดใจน่ะข้อยอยากได้ผัวข้อยจะเปิดใจข้อยบอกว่า
อ่า
ข้อยหาคนดีๆข้อยบอกคนชั่วๆน่ะข้อยเคยมีแล้วข้อยบอกว่า
อืม อืม
ผัวชั่วๆนี่ข้อยเคยมีแล้วข้อยบอกว่าเขาชั่วบ่หรือว่าข้อยชั่วข้อยบ่รู้จักข้อยบ่โทษไผเพราะว่าเบิดกรรมแล้วก็คือต่างคนต่างไปหั้นนะ
โดย
ข้อยอยากได้คนดีๆข้อยบอกว่าที่ข้อยเปิดใจนี่ก็คือว่าข้อยโสดแท้
เนาะ
ที่ข้อยบ่ทักบ่ตอบเจ้าเพราะว่าลูกข้อยเล่นโทรศัพท์โทรศัพท์ข้อยมีเครื่องเดียวข้อยบอก
อืม
ถ้าอยากคุยกับข้อยก็ฝากเงินมานะแม่ซื้อโทรศัพท์ให้ข้อย ข้อยสิให้โทรหมดมื้อหมดเว็นโลด
เนาะ เนาะ
อ้าว
แม่นแหละ
คือโทรศัพท์ข้อยเครื่องเดียวนี่ลูกข้อยเอาไปแล้วก็แล้วเพราะว่ามันมีสองเครื่อง
อา แม่นๆ
ผู้ใหญ่ก็บ่มีโทรศัพท์กับแม่ก็เอาให้ย้อนว่าความสงสารลูกอีต้นลูกแพงลูก
อืม โดย
แล้วก็บัดนี้หั่นพอมีเงินแล้วก็ซื้อมาใหม่ฮะบ่แม่นมันสิหล่นมาคือใบม่วงใบไม้แม่นบ่เงินก็
อืม
แม่นอยู่
มันเงินมันก็หายากเฮาไปเป็นลูกจ้างเพิ่นแล้วก็ซื้อมาอีกเครื่องแล้วก็ลูกชายได้ซะบัดนี้ลูกชายหล่าก็บ่มีซื้อให้แล้วแต่ด้วยการว่าเล่นเกมเล่นแล้วแล้วก็มันบ่มีสัญญาณแล้วก็ทุบทิ้ง
อืม
อ้าว
แล้วก็จบ
โอ้
ແລ້ວກໍເອົາໄປແປງໃຫ້ ໄປແປງມາຫຼິ້ນໄດ້ມື້ໜຶ່ງສອງມື້ ແລ້ວກໍຂາຍໃຫ້ຫວຽດ ຫວຽດຖາມຊື້
ແນ່
ມັນຫຼິ້ນບໍ່ໄດ້ເດ້ຊະ. ແລ້ວກໍບັດແມ່ມາ ແລ້ວກໍຫຼິ້ນໂທລະສັບແມ່ ແລ້ວກໍ FC ທັງຫຼາຍເພິ່ນກໍທັກມາ ຖ້າບໍ່ຮ້ອຍເປັນຫຍັງຈຶ່ງເປີດໃຈ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຜົວ ຂ້ອຍບອກ
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ເປີດຫາຜູ້ລົມຊື່ໆ.
ບໍ່ ອັນ ເປີດໜ້າເງິນບໍ ເພິ່ນວ່າ ເຫັນແກ່ເງິນບໍ່ ເປີດຢາກໄດ້ເງິນບໍ ຂ້ອຍເວົ້າ ເຂົາເຈົ້າສົ່ງມາໃຫ້ຂ້ອຍ ຂ້ອຍກໍເອົາເງິນ. ຍ້ອນຫຍັງ ຂ້ອຍກໍຢາກຊື້ສູ່ລູກຂ້ອຍກິນ ຢາກໃຫ້ລູກຂ້ອຍອີ່ມແມ່ນບໍ່? ບໍ່ແມ່ນວ່າເປີດໃຈຫາເງິນ. ເຈົ້າເວົ້າໃສ່ຂ້ອຍນີ້ ເຈົ້າເຂົ້າໃຈຜິດແລ້ວ ຂ້ອຍບອກວ່າ ຈະຢ່າມາຢຽບຈະໝູກໝາຈະໝູກແມວ ຂ້ອຍບອກວ່າການທີ່ຂ້ອຍເປີດໃຈນີ້ ຂ້ອຍຢາກໄດ້ຜົວ ຂ້ອຍວ່າ. ເຈົ້າຢາກຄຸຍກັບຂ້ອຍ ມີເງິນສົ່ງມາແມ່ ຂ້ອຍຊິຊື້ໂທລະສັບ ຄຸຍກັບເຈົ້າໂດຍສະເພາະໂລດນາ.
ໂດຍ.
ຄືຂ້ອຍບອກວ່າໂທລະສັບຂ້ອຍເຄື່ອງດຽວ ລູກຂ້ອຍຈັບແລ້ວຈົບ ໄປຖ້າລູກນອນ ມັນຊິນອນຕອນໃດໄວລຸ້ນ ຄັນບໍ່ແມ່ນຕີ 1 ຕີ 2 ແນວຄົນຫຼິ້ນເກມແມ່ນບໍ່?
ເຮົານີ້ນອນຫຼັບກ່ອນແຫຼະ ໄດ້ສອງຕື່ນພຸ້ນ.
ຂ້ອຍກໍໄດ້ເທົ່າໃດຕື່ນພຸ້ນແລ້ວ.
ຕື່ນມາກໍຍັງບໍ່ທັນນອນຊ້ຳ.
ຕື່ນມາກໍຍັງຫຼິ້ນຢູ່ ລູກຂ້ອຍນະ.
ຄົນຫຼິ້ນເກມເນາະ.
ອ້າວ ຄົນຫຼິ້ນເກມ ກາງເວັນນີ້ກໍຈັບໝົດມື້ ກາງຄືນນີ້ກໍຈັບເບິດຄືນ ໄດ້ເຮັດໄດ້ບັດນີ້ FC ແຕ່ລະຄົນນະທັກມາ ຄືທັກມາກະ ເຂົາກໍຢາກໂອ້ຢາກລົມຢາກຄຸຍນຳແມ່ນບໍ່? ໂດຍ. ບໍ່ຈັກໂທທາງເບີ ບໍ່ຈັກໂທທາງເຟສ ແຕ່ກໍບໍ່ມີເວລາຮັບ ແລ້ວກໍບໍ່ມີເວລາຕອບ ເພື່ອຂ້ອຍຊິໄດ້ໄປຈັບ ມັນກໍເບິດແບັດແລ້ວເດ້ ລູກຂ້ອຍພັດໄດ້ຈັບ ພັດຈັບອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ. ຂ້ອຍກໍບາງເທື່ອ
ໃຄແຕ່ວ່າລູກບໍ່ຮັບນຳເນາະ ເວລາ FC ໂທມາເນາະ.
ບໍ່ຮັບ ໄດ້ຕັດສາຍຖິ້ມໄດ້ ເພາະວ່າພວກຫຼິ້ນເກມນີ້ບໍ່ຮັບ.
ຫົວຮ້ອນແລ້ວເນາະ.
ໂອ້ຍ ຂະໜາດຂ້ອຍຮ້ອງໃສ່ນັ້ນໃສ່ນີ້ນະ ມັນຍັງບໍ່ໄປ. ຖ້າເວລາຫຼິ້ນເກມນະ ເວລາຈັບໂທລະສັບນະ ມັນເປັນແນວນີ້. ໂດຍ. ຊິຊົ່ວແຕ່ລູກຂ້ອຍບໍ່ ຫຼືວ່າລູກຄົນອື່ນບໍ່ຊົ່ວກະແລ້ວແຕ່ຂ້ອຍຫັ້ນນາ ກະບໍ່ ແລ້ວແຕ່ບຸນນະ.
ໂດຍ.
ຄັນໄດ້ກິນແຮງລູກກໍໄດ້ກິນແຮງ ບໍ່ໄດ້ກິນແຮງແລ້ວກໍຕາຍຖິ້ມຈົບ.
ລ້ຽງເຂົາໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ.
ອ້າວ ລ້ຽງໃຫຍ່ແລ້ວ
ລ້ຽງໃຫຍ່ແລ້ວ
ລ້ຽງລູກໃຫຍ່ແລ້ວ ໃຜຢາກໄດ້ກິນແຮງບໍ່? ພໍ່ແມ່ເອື້ອຍນ້ອງແຕ່ລະ
ກໍຢາກໄດ້ເບິດ
ຢາກໄດ້ກິນແຮງ.
ແມ່ນ.
ແຕ່ມັນຂຶ້ນກັບບຸນຂອງຄົນ.
ແມ່ນ ຄວາມເຈົ້າຫັ້ນ
ລ້ຽງລູກໃຫຍ່ແລ້ວຢາກໄດ້ກິນແຮງບໍ່? ຢາກໄດ້ກິນແຮງເບິດຄູ່ຄົນ ແຕ່ມັນຂຶ້ນກັບບຸນວ່າຊິໄດ້ກິນແຮງໜ້ອຍ ຫຼືກິນແຮງຫຼາຍ. ແຕ່ຕອນນີ້ເຂົາຍັງນ້ອຍເນາະ ເຮົາລ້ຽງເຂົາຍັງ ມັນຍັງບໍ່ໃຫຍ່ ກໍຕ້ອງເອົາໃຈແດ່ແຫຼະ ພໍ່ແມ່ແພງກໍຕ້ອງໃຫ້ຫຼິ້ນໂທລະສັບແມ່ນບໍ່? ໃຫ້ເງິນລູກໄປຊື້ຂະຕົ້ມຂະໜົມໃຫ້ມັນອີ່ມ
ແລະເນາະ ເອີ້ນວ່າແມ່ຜູ້
ກໍຍ້ອນວ່າແພງ
ເປັນຜູ້ເສຍສະຫຼະ
ອັນໃດຊະ ເຮົາພັດເປັນໄດ້ທັງພໍ່ເປັນໄດ້ທັງແມ່ບາດນີ້ຫະ.
ໂດຍ.
ອີຫຍັງມັນເກີດຂຶ້ນກັບລູກກໍມີແຕ່ເຮົາຫັ້ນນະ. ໂດຍ. ເພາະວ່າພືດລູກເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍກໍມີແຕ່ເຮົາ ເງິນຄຳກຳແກ້ວກະ ຄັນບໍ່ໄປຊອກໄປຫາ ຊິເອົາມາແຕ່ໃສລ້ຽງລູກແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ ແມ່ນໆ.
ບໍ່ແມ່ນຊິຄຸຍໂທລະສັບແລ້ວໄດ້ເງິນບໍ່? ຜູ້ໃດໃຈບຸນສົ່ງເງິນມາໃຫ້ ຖາມແດ່.
ມັນກໍດີແຫຼະເນາະ.
ສົ່ງມາຈັກລ້ານຈັກແສນ ກໍມີຜູ້ສົ່ງໃຫ້ກໍເອົາ. ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຕົວະໄປຕົ້ມ ຄືເຮົາບໍລິສຸດ.
ໂດຍ.
ເຮົາຄົນຊື່ຫັ້ນນະ. ຂ້ອຍກໍຂຶ້ນຄືກັນໄດ໋ FC ເວົ້າໃຫ້ຂ້ອຍ ຂ້ອຍແດກເປັນຊຸດ ເປັນຊຸດ ເປັນຊຸດ ເປັນຊຸດ.
ອ້າວ ແນວມັນແຫຼະ ເວົ້າ
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍເປີດໃຈນີ້ ຂ້ອຍຈະໄປຕົວະເອົາເງິນເຈົ້າ. ເຈົ້າພໍໃຈສົ່ງໃຫ້ຂ້ອຍບໍ່? ເຈົ້າຢາກໃຫ້ຂ້ອຍຊື້ກິນ ມີໜ້ອຍຫຼືມີຫຼາຍ? ເອົ້າ ບໍ່ໄດ້ປະຕິເສດ. ໃຜຊິປະຕິເສດຂອງທານ ຂ້ອຍຖາມແດ່. ຄືໄປວັດນີ້ແຫຼະ ເອົາ ເຈົ້າມີຫຼາຍ ເຈົ້າຊິທານຄືໝູ່ບໍ່? ໝູ່ທານ 500,000 ລ້ານ ເຈົ້າຊິທານຄືໝູ່ບໍ່? ເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາກໍທານສົມເຮົາໜ້ອຍ 5,000 10,000.
ทานส่ำเฮามี กินพร้อมทานพร้อม
แม่น โดย
อันนี้คือกันแหละเออมาเว้าข่อยไปสุดไปสุดเลยข่อยอยากแดกโลดเฮ้ย
เว้าผิดคนแล้วเนาะ
เออเว้าผิดคนแล้วเว้าใส่ข่อยนี่
เว้าผิดคนแล้วเว้าใส่คนน้อยคนจริงบัดนี้
เออ ข่อยละมืดแปดด้านคือหยังนี่
อ้ายใหญ่แล้วนั่งยิ้มเด้อ
เออ
โอ้คักแล้วเราอะ
ข่อยนั่น คนเสียเส้น
คักแล้วเราอะ
อ้ายก็จะไปถือ
เสียเส้นบ่เสียเส้นไปในแนวทางที่แนวความจริงเนาะแนวตรงๆเออ
ข่อยแบบคนปากปลาแดก ข่อยแบบ ข่อยคนตรงๆคือบ่ได้มีพิษมีภัย
เว้าเสียเส้นมันยังเว้าถือคอข้อยอยู่
ห่าน
ข่อยบ่ได้มีพิษมีภัย
มันบ่แม่นเสียเส้น
เจ้าเปิดใจนี่เจ้าเปิดใจหาเงินบ่เว้านี่
น่า คนจริงนี่แหละ
FC เว้าให้จักแม่น FC ผู้ใดแต่ว่าทักมาเข้ามาขอเป็นเพื่อนข่อยก็ฮับแต่ละคนนี่
โดย
บ่ว่าเมืองนอกเมืองนาก็คือกันคือเมืองนอกนี่ก็เพิ่นก็ให้ปิดใจข่อยบอกว่าการที่ปิดใจนี่สิเอาข่อยไปเป็นลูกเป็นเมียบ่จังให้ข่อยปิดใจบ่คุยกันเป็นปีเป็นเดือนพุ่นแหล้วจังสิส่งเงินส่งคำมาให้อ่ะ
<laughs>
ข่อยว่าเพื่อเจ้ามาข่อยสิบ่ตายบ่มันสิบ่สำหนุ่มชลบุรีบ่ให้ปิดใจเพราะบ่ส่งเสียคือบ่ส่งบ่ยื่นหั้นนะคนเฮาก็มีปากมีท้องแม่นบ่
บ่เอาเนาะ
โดย
อืม
ลูกเต้าคือแบบนี้แหละคนเฮามันมีลูกแต่บ่ได้มีผัว มันก็ต้องการแบบต้องการหยัง
แม่น
ต้องการคนเข้ามาในชีวิต ต้องการแบบครอบครัวอบอุ่นคือคนอื่นเขาแม่นบ่
โดย
เฮาก็อยากได้แต่มันหาบ่ได้แล้วก็บ่เอา
อืม แม่นๆเนาะ
เว้านำข่อยข่อยเสียเส้นได้ข่อยขึ้นโลดอันเว้าให้ข่อยข่อยขึ้น
ขึ้นไปขึ้นแนวตรงเป๊ะตรงเป๊ะโลดเนาะ
อ้าว
ขึ้นบ่
เข้า
เว้า
ลงขึ้นบ่ลงบ่
ใจง่ายๆโลด
ขึ้นบ่ลงได้ ไผสิเอาลงได้
<laughs>
<laughs> คันผู้นั้นร้อยผู้นั้นจะเอาลงได้ อ้าวก็เว้าเลยเจ้าอันคันบ่อันจริงใจน่ะเจ้าอย่าเปิดใจว่าเจ้าเปิดใจเพื่อหยังเปิดใจเพื่อหาเงินบ่
อืม
เจ้าส่งมาจักแสนจักล้านแล้วให้ข่อยถามแหน่
อืม
คือว่าบ่ได้ประมาทญาติคุณได้อันอ้ายบ่าวลาวเพิ่น อันหนุ่มเมืองนอกนะอ้ายหนุ่มใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินซื้อผ้าห่มแล้วก็ให้เงินน่ะเฮาก็บ่ได้ประมาทญาติคุณ
อืม โดยแต่เราก็บ่ได้ขอเนาะ
เฮาบ่ได้ขอเพิ่นเต็มใจให้เต็มใจช่วยเหลือนะเพิ่นอีตนสงสาร
อา โดยโดย โดย
แบบว่าเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายแล้วเลี้ยงลูกผู้เดียวหั้นนะ
โดย
คนเฮามันต้องมีภาระแม่นบ่
แม่นๆมันต้องมีทุกคนแหละภาระ
สิว่าหนุ่มโสดบ่โสดบ่หรือว่ามีครอบมีครัวหรือแม่ฮ้างแม่หม้ายมีภาระทุกคน หาทุกมื้อนี่หาญ้อนหยังหาเพื่อครอบครัวแต่ละคนหาเพื่อภาระของแต่ละคนมันบ่เหมือนกันภาระหนักหรือภาระเบาแบบนี้หั้นนะ
โดยโดย
โดย
ข่อยเสียเส้นได้ข่อยขึ้นรถ FC ว่าข่อยนี่โอ้ยข่อยขึ้นแท้ๆมามึงดูจัดหนักจัดเต็มแล้วเนาะอ้าย
เสียเช่นอีกแล้ว เนาะ
เจ้าบ่ย้านข่อยบ่มาหาข่อยนี่ข่อยบ่ได้ให้เมื่อได้
บ่ข้อยบ่ย้าน
อ้าวอยู่เลยเด้อ
ข้อยบ่ย้านข้อยก็พร้อมแล้ว
บ่ย้านติ
พร้อมแล้ว
ถือ
แหม
เราอะ
มาครบหมดแล้ว
อื
มาครบเบิด
ถือ
ม
ไป
มาครบเบิดแล้วว่าซั่น
ครบหมดแล้ว
เอาคันมาสิใส่เงิน
เอ้ ย
ใส่ค่าสินสอดเนาะ
ถือ
ไอ้กาย
เออ
มาครบเบิดแล้วอ้ายเพิ่นก็ดี
สินสอดแล้วอยู่เลยแล้วบาดนี่ค่ะ
ถือมาครบแล้ว
เอาเฮือนชาติแลนแป้นก็มีแหละเด้
มีให้อยู่เรียบร้อยแล้วเนาะบ่ต้องสร้างบ้านสร้างหยัง
บ่อนนอนก็มีนะอัดประตูตีไล่โลด
อ่า น่ะ <laughs>
อาโธ่
ก็ถือว่ามื้อแลงนี่คือสิอบอุ่นเลยล่ะเนาะ
มื้อแลงนี่จักสิอุ่นหรือสิหนาวแล้ว
โยคันลามมาแล้วบ่เมื่ออุ่นดอกเนาะ
ฮ้อนน่ะติ
เออ
แม่นแท้แล้วบ่
มาแล้วเมื่อก็หนาวคือเก่าแหล้วนี่
มาละเมื่อเนาะก็หนาวคือเก่าหั้นแหล้ว
อืม มาอยู่เลยแค่นี้เนาะ
มาอยู่เลยก็ยังว่ามีส่วน50น่ะได้บ่ส่วน100 <laughs> เว้าหลายผู้ชังก็มี การที่ออกคลิปออกไลน์นี่ผู้ชังก็มีผู้ฮักเฮาก็มีผู้อยากเบิ่งก็มีผู้ด่าผู้ป้อยก็มีก็ตายยากบ่ได้สะเอื้อน สิสะเอื้อนหาตายมันยังบ่ได้ส่งเงินมาให้ใช้ แม่นบ่
แม่นของเจ้าฮะ
อ้าว บ่แม่นเขาสิมาเลี้ยงมาเกือเฮา
แม่น
เฮาทุกข์บ่แม่นว่าสงสารมันเด้ส่งเงินให้มันมันหั่งโอ้ยสะออนมันเด้ หั่งถึงว่าเฮาหั่งเฮามีบ่เขาก็เว้าให้เฮาอยู่ดี
แม่นแม่น
แนวคนขี้หูดสามาน
อืม
คนที่เว้าให้เฮานี่ มันดีบ่ผู้ดีร้อยพ่อพันแม่ผู้ดีก็มีผู้บ่ดีก็มีผู้ชังเฮาก็มีผู้ฮักเฮาก็มีแล้วก็เฮาก็บ่ได้แคร์เพราะว่าเฮาบ่ได้อิจฉาไผบ่ได้บังเบียดไผคือเฮาอยู่ตามความเป็นจริงหั้นนะมีเฮาก็กินมีหลายก็กินหลายมีน้อยก็กินน้อยกินสมเฮาบ่มี กินสมเฮาซอกมาหาได้ คือเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นหั้นนะ เฮาอยู่ ตามกรรมตามเวร <laughs> เว้าไปเว้ามาแล้วอยู่กับกรรมกับเวรอีกเนาะบัดนี้เนาะเจ้าพ่อจังบ่เบิดจักเทื่อ
แม่นหนีบ่พ้นเด้
หนีบ่พ้นกับกรรมกับเวรนี่เนาะ
เวียนมากรรมกับเวรอีก
ย่าแล้วข่อยสิแบบัด <laughs> ข่อยบ่กำเนาะกำนี่ข่อยบ่กำข่อยสิแบ
เอาเจ้าบ่อยากได้เต็มกำบ่ซะ
โอ้ยกำก็แนวกำจังกำเจ้าก็ได้
เอา
แนวบ่กำเจ้าก็สิให้ข่อยกำเนาะ
<laughs>
กำยังกำเงินบ่กำเงินน่ะกำ
อ้าวแม่นนั่นแหละกำเงินกำคำนั่นแหละเต็มกำเด้
นับเอานับเอานับเอาโลด
แม่น อื
ก็มีผู้ดีก็มีผู้ชั่วก็มีผู้
ม
แม่นแหละมันมีเบิดแหละ
อันเบิ่งเฮาก็มีแบบบางคนก็เขาติดใจเฮาญ้อนหยังหนึ่งเว้าตรงหั้นนะ
อืม โดย
เว้าตรงแล้วก็เว้าโปดๆๆๆออกไปแบบคนแบบนี้นี่มันบ่มีพิษมีภัยมันบ่ได้อิจฉาเบียดเบียนผู้ใดหั้นนะ
โดย
เฮามีก็กินบ่มีแล้วก็อย่าแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าผู้ชังก็เอ้ยอีห่านี่เป็นตาชังเด้มื้อใดก็ไปเขาไปถ่ายแต่มันนะ <coughs> ช่างตายยากบ่ได้ขอมันมาแดก
อืม
เนาะ
ไปสิสอไปซะ
สอยซัง
เฮาก็อยู่ตามเฮา
บ่ แม่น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 
คือเฮามีก็ส่ำนี้เฮารวยก็ทุกข์หรือยากเฮาก็ส่ำนี้นะ เฮาก็บ่ได้ไปอิจฉาไผเรื่องของเฮาชีวิตของเฮาหั้นนะ
อืม
คือมีคนมาหาบ่มีคนมาหา FC ผู้นั้นมาหา FC ผู้นี้มาหาเพิ่นมาเล่นมาชมมา อันเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านก็อย่าเพิ่นแล้วบ่แม่นว่าเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยากได้เฮ็ดลูกเฮ็ดเมียโลดเอ้ยข้อยสิเอาอีนายนี่ได้ค่าดองเท่าใด100ล้าน1,000ล้านบ่ค่อยแต่งได้นะคะแนนเราเอา คันมีนั่นน่ะก็สาธุ
เอาเนาะ
เอา
บ่แม่นว่าบ่เอาเนาะ
บ่แม่นว่าบ่เอา
เออถ้าว่าเรามาเอาอีหลี
เฮาเอาเงินบ่แม่นว่าเอาเงินคนเฮาก็อยากได้เงินเฮาก็อยากได้
เอาทั้งคนหั้นแหละเงินก็ไปตามฮีตคองแหละเงินก็เนาะ
อ้าว เงินเฮาก็มัก เว้าตามฮีตตามคอง
ค่าดองค่าสินสอดหั้นแหละ
เงินก็บ่แม่นว่าเฮาสิเอามาเนาะเฮาก็เอาเฮ็ดตามฮีตตามคองให้พ่อให้แม่
โดย
เพราะว่าคันว่าเฮาเอาลูกเอาผัวไปแล้วพ่อแม่หั้นเด้สิเพิ่งไผบัดนี้เฮาก็ภาระของเฮาครอบครัวของเฮาแบบนี้นะเฮาก็บ่ได้ส่งได้ยืนพวมเฮาเป็นโสดนี่เฮาซอกมาหาได้ก็ส่งยืนเพิ่นอยู่ได้บ่แม่นบ่ให้ได้
อืม
ก็คือพ่อแม่เลี้ยงเฮาใหญ่มาหั้นนะเฮาก็อยากตอบแทนบุญคุณหั้นนะ
โดยโดยโดย
แบบคือลูกเฮานี่แล้วเฮาเลี้ยงใหญ่มาแล้วไป
คือลูก มื้อนี้เนาะ
หาเงินหาคำนะก็อยากได้นำลูกหั้นนะ
แม่น
ลูกให้น้อยให้หลายเฮาก็ดีใจหั้นนะ
โดย
มีผัวอยากได้นำผัวได้บัดนี้ค่ะ
แนวมันแหละ
เออ
เนาะ
บ่อยากได้นำผัวสิไปไกลๆได้คันว่าอันเออเอามาเป็นลูกเป็นเมียแล้วบ่ให้เงินนะค่อยปะแล้วนะค่อยบ่ได้สอกได้ <laughs> เอาอ้ายว่ากูหนาวแล้วคันเงินกูเบิดมันสิบ่ปะกูบ่อ้าย
หานำกันแหละเนาะ
หานำกันหั้นแล้วสิได้น้อยได้หลายก็แล้วแต่ความสามารถ
ก็พร้อมกันปัดกันเจียวเอา
เออ
แนวนั้นแล้วมันยังสิแม่น
บ่ยันว่าหนาวเพิ่นว่าโอ้ยตายแล้วบัดนี้
ถ้าอยาก
สิฮุบเงินเมื่อได้บัดนี้
ถ้าอยากได้นำแต่ผัวอย่างเดียวมันก็บ่รอดแล้ว
โอ้ยก็ต่างคนต่างหาแล้วแต่ว่าบ่การที่หานี่สิได้น้อยได้หลายแบบใดก็มันขึ้นกับความสามารถของบุคคลหั้นนะ
อืม แม่น
อืม คือว่าเจ้าหาได้หลายก็ขึ้นนำความสามารถเจ้า
อืม
ข้อยหาได้หลายก็ขึ้นนำความสามารถข้อยแบบนี้หั้นนะ
ข้อนี้ ทัศนะข้อนี้คันได้ลูกได้เมียนี่อยู่นำเมียว่าจัง
เออ
เงินคำน้อยได้หลายบ่
โอ้ยสาธุเด้อยากพ้อเด้เนาะแบบนี้เนาะ
แล้วแต่ คันเบิดก็มันเบิด
ได้พ่ออะไรเด้นี่น่ะ
อยากพ้อเด้
เนาะพาฮอดเฮือนเลยยังบ่พ้ออยู่
อยากได้เป็นลูกเป็นผัวเด้เนาะแบบนี้ค่ะ
อ้าวเว้าอีหลี
แน่
เว้าอีหลี
มึงเนี่ยไปทางไหนอีกเลย
บ่
อยากได้เป็นลูกเป็นผัวเด้เนาะเพราะคือบ่ใจลอยแท้เว้ย
แม่น
อืมหายากได้คนแบบนี้ข้อยสิบอกให้เด้อ
อืม
เออ
แม่นๆ
100คนน่ะมีอยู่ผู้หนึ่ง
อืม
50คนก็ฮอดบ่ฮอดซ้ำ คนที่ให้ลูกให้เมียนี่ได้
อืม
บ่เคยมีดอก
ส่วนหลายน่ะมันเจริญได้แบบเนี้ย
บ่เคยมีดอกอารักอาแลบ
อืม อืม
ได้น้อยหลายไปมากก็ประทับแต่อยู่นำเมียนำ
อืม คนที่มีลูกมีเมียแล้วเงินคำนี่อยู่นำลูกนำเมียนี่เจริญแต่ว่า
นั่นแหละ
โดยข้อยให้
เจริญย้อนหยัง แต่เมียก็ต้องเป็นไส้ได้แหละ
อืม
มึงไปนั่งเล่นไพ่ก็เจ๊งคือกันเด้อ
อืม
เอออาจารย์ว่านั่งเล่นไพ่5มื้อมาเทื่อหนึ่งนะ
เฮาสอนกันหาเงินนะ หาเงินเนี่ยนะ
อ้าว หาเงินช่วยผัว
หาเงินใส่ผัวเด้
มาก็บ่ตีกันก็น้อยหนึง เออ อะไรทุกข์หลายทะเลาะกันนะทะเลาะกันย้อนหยังเพิ่นบ่สนนำแลงนำง่ายเด้
อืมมุมต้นไผ่
อืม เพิ่นก็นั่งแต่วงไพ่เพิ่นหั้นแหล้ว
เป็นชุดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เราเว้าก็เป็นชุด
ค่อยขึ้นหั้นนะ
ก็แม่นความเจ้าเบิดนั่นแหละ
นะ
เจ้าเว้าก็ถูกต้อง
ดีบ่ดีตายากกว่าบ่ชื่อก็สิมาเว้าให้ข้อยทักมาทักมาข้อยบ่ตอบเพิ่นว่าเปิดใจเฮ็ดหยังวะ
อืม
เออเปิดใจหาผัวอยากได้ผัว
เนาะ
อืม
แน่
ถ้าบ่อยากได้ผัวสิเปิดใจไปจังกะหมุดอยู่ไห้อยู่ฮู้ตัว อืมบ่ต้องออกมาให้ ชาวโลกเขาฮู้เมืองนอกเมืองนาหรือประเทศไทยหรือฝั่งลาว สี่มุมโลกว่าจะ <laughs> บ่แม่นได้16แผ่นฟ้า15แผ่นดิน14 ใต้บาดาลนะบ่แม่น
เออ บ่แม่นเนาะ
เอออันนี้โลกมนุษย์ล้วนๆ
เปิดใจหาผัวพี่น้อง
อืม นี่เพิ่นได้คำเว้าแล้วเพิ่นว่านี่ค่ะ
สายาเพิ่น
สายาเปิดใจหาผัว
ป่า
บัด FC จัก FC ผู้ใดบ่รู้จักเพิ่นเว้าว่าเปิดใจหาเงินบ่คันบ่จริงใจเปิดใจเฮ็ดหยังวะเปิดใจเพื่อหาเงินติวะ
คือเว้าฉันลาวคืนคันลาวจริงคันเจ้าจริงคือบ่มาเอารถว่าซี่
อืม อืมข้อยก็บ่ได้เว้าข้อยก็บอกว่าคันข้อยบ่จริงใจคันข้อยบ่โสดบ่ร้อยน่ะข้อยก็มุดอยู่ไห้อยู่ฮู้แล้วข้อยสิมาเปิดใจเฮ็ดหยัง
อืม
ຄືຂ້ອຍມີໂທລະສັບເຄື່ອງດຽວ ຂ້ອຍກໍບອກວ່າ ລູກຂ້ອຍຫຼິ້ນແລ້ວກໍຄືຈົບ ຄື FC ແຕ່ລະຄົນທັກມານີ້ ຫຼືໂທມານີ້ ຊິຮັບກໍຮັບບໍ່ໄດ້ ຊິຕອບກໍຕອບບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າໂທລະສັບຢູ່ນຳລູກຫັ້ນນະ.
ນີ້ ຈັ່ງໃດເຈົ້າບັດນີ້
ຈັ່ງໃດບາດນີ້ ມັນເປັນຄວາມຈິງທີ່ຂ້ອຍເວົ້າບໍ່? ໜຸ່ມເມືອງນອກເວົ້າຂ້ອຍຄືກັນ. ອັນນີ້ໜຸ່ມໄທກໍຄືກັນ ໜຸ່ມໄທໄດ໋ນີ້ ບໍ່ແມ່ນລາວໄດ໋.
ໜຸ່ມໄທບໍ່?
ໜຸ່ມໄທ
ຜູ້ເວົ້າຫັ້ນ.
ຜູ້ເວົ້າຫັ້ນ ຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງມາເບິ່ງດູ ບໍ່ເຫັນບໍ່ເຮືອນຂ້ອຍນີ້
ເນາະ. ມາເບິ່ງດູເພິ່ນຜູ້ອັນ
ອ້າວ ປະຕູທາງເຂົ້າ ຫົວກະໄດທາງຂຶ້ນກໍມີນີ້. ຄືວ່າມີຄົບເບິດ ເຮັດໝ່ອງເບິດ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ມົນ ອັນຮົ້ວມົນຮູເຂົ້າມາດອກ.
<laughs>
ຊິໄປຮັບແລ້ວນະ ຄັນຂ້າມມານີ້.
ເວົ້າແທ້ບໍ່?
ອ້າວ ເວົ້າແທ້ແຫຼະ.
ໄປຮັບອີ່ຫຼີເນາະ.
ຮັບອີ່ຫຼີ.
ຄົນຈິງຄົນຮ້ອຍເນາະ ໄປຄືໄປອີ່ຫຼີເດ້ເນາະ.
ອ້າວ ໄປຄືໄປແລ້ວໄດ້ ຂ້ອຍໄດ້ຄົນເສຍເສັ້ນຊ້ຳ.
<laughs> ເສຍເສັ້ນ ບໍ່ເສຍເປັນແນວທາງທີ່ຖືກຕ້ອງເນາະ. ເສຍເວົ້າຄຳໃດຄືໂປ້ະໂປ້ະໂລດ ຄືວ່າ.
ເວົ້າແດກໃສ່ໂປ້ະໂປ້ະໂລດໄດ້ ຄັນບໍ່ພໍໃຈນະ.
ໝັ້ນໃຈບໍ່ວ່າຊິໄປຮັບນະ?
ກໍໝັ້ນໃຈແຫຼະເນາະ. ຮ້ອຍສ່ຳໃດສົ່ງເງິນມາແຫຼະ ລົດກໍເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ຂີ່ຟຣີເນາະ ກໍຈ້າງ.
ໂອ້
ເສຍຍ່າງໄປບໍ່?
ແມ່ ຈັກເດືອນໜຶ່ງເຫັນບໍ່ນະ ເນາະ ຄັນຍ່າງໄປຮັບນະ.
ຄັນເຂົາຮັກເຮົາກໍດຽວເຂົາກໍມາເອງແຫຼະ. ແມ່ນ ຄັນເຂົາບໍ່ຮັກເຮົາ ເຮົາກໍໄປຫາ.
ແຕ່ຊິໄວ້ເຂົາມາ ຊິໄປຫາເຂົາຢູ່.
ບໍ່ ອັນຄັນເຂົາຮັກເຮົານະ ເຂົາຊິມາຫາເຮົາ.
ແມ່ນ.
ຄັນເຮົາຮັກເຂົານະ ເຮົາຊິໄປຫາເຂົາ.
ຄັນຕ່າງຄົນຕ່າງຮັກກັນຊະ ຄົນລະເຄິ່ງທາງບໍ່?
ຕ່າງຄົນຕ່າງຮັກກັນ ມາພໍ້ກັນຢູ່ອັນຂ້າມແມ່ນ້ຳໂຂງໄປ ເຂົາກໍຂ້າມມາ ເຮົາຂ້າມໄປຫາເຂົາ ແລ້ວເຂົາກໍຂ້າມມາສົ່ງເດ້ ແລ້ວກໍຫັນຫຼັງໃສ່ກັນ ກໍຕ່າງຄົນຕ່າງໄປ.
ຈົບເນາະ.
ຈົບ. ອ້າວ ຄືເຂົາບໍ່ຈິງໃຈເດ້ຊະ ເຂົາບໍ່ຈິງໃຈ ເຂົາໃຫ້ເຮົາໄປຫາ ແລ້ວກໍບັດນີ້ເຮົາມາ ແລ້ວເຂົາກໍມາສົ່ງ ມາສົ່ງແລ້ວ ແລ້ວກໍບັດນີ້ເຂົາກໍເມືອນະ ຖ້າເຂົາຈິງໃຈເຂົາກໍຢູ່ເລີຍແຫຼະ.
ແມ່ນຄວາມເນາະ ແມ່ນວ່າຖືກແລ້ວ.
ຢ່າເວົ້ານະ
ເນາະ.
ອັນຂ້ອຍບອກວ່າຂະໜາດທິດອອກມາສຳພາດຂ້ອຍນີ້ ຂ້ອຍບອກວ່າ FC ເຈົ້າແຕ່ລະຄົນນັ້ນ ໃສວ່າຊິຊື້ຕົ້ນໝາກມ່ວງມະເຂືອມານະ ຄັນບໍ່ມາແລ້ວເຮັດແຕ່ລະນີ້ ຂ້ອຍບໍ່ຕ້ອງມາທິດອອງເລີຍວ່າ ຊິມາຖ່າຍຊັ້ນຈະໄດ້ໂທລະສັບເຈົ້າຂອງແຕກ ຂ້ອຍວ່າ ໂອ້ຍ ລາວກໍອຸກໃຈແລ້ວ
ອຸກໃຈ. <laughs> ຍັງບໍ່ໄດ້ທັງປານນີ້ເນາະ FC ເພິ່ນນັ້ນກໍໄດ້.
ເອີນະ ບັດຊຸມເຈົ້າອີກ ຈະບໍ່ຢ້ານກ້ອງແຕກບໍ່ ມາດຸກະດອກກະເດຍ.
ເອົາຄົນມາໃຫ້ຢູ່ມື້ນີ້ນະ
ເອົາຄົນມາໃຫ້ ມາໃຫ້ເດີ ຊຸມເຈົ້າເມືອແລ້ວເດີ.
ເມືອແຫຼະ ເອົາມາໃຫ້ແລ້ວກໍເມືອ.
ອ້າວ ອ້າວ ອ້າວ.
ອໍ ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວບາດນີ້
ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວ
ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວໄດ໋ບາດນີ້ ຊິໄດ້ຝາກແດ່ເດີ ຝາກເພິ່ນແດ່ ຝາກເບິ່ງຝາກຊົມໃຫ້ແດ່.
ຊິມີແຮງນຳໝູ່ກັບບາດນີ້ແຫຼະເນາະ.
ຝາກອ້າຍໃຫຍ່ເພິ່ນແດ່ເດີ ຂ້ອຍກໍຊິປາໄວ້ນີ້ແຫຼະ ຄັນແນວໃດລາວຢູ່ບໍ່ໄດ້ຈັກຜູ້ແລ້ວ ອອກໄປສົ່ງຢູ່ພຸ້ນ ຢູ່ທາງໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ສົ່ງຂຶ້ນລົດເມືອ.
ເອີ ຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍເມືອ ຄືວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ເປັນປອບເປັນກະສືເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນຄູ່ກິນຄົນຕິ.
ກິນແນວອື່ນ
ເອີ ກິນຢ່າງໜ້ອຍຂ້ອຍກໍຄ້າງ <laughs> ກໍມັນແຊບ.
ແມ່ນແລ້ວນະ.
ໂອເຄນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍຊິໄດ້ລົບກວນເພິ່ນສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ
ມັນກໍຍາວແລ້ວແຫຼະ ກະ ฟังเราเว้า ก็ถือของเราแล้วก็เพลินไปนำพี่น้องเอ้ยเนาะบางคนก็คือเราเว้าแหละน่าสิซังเราบางคนก็ดีเพราะเราเว้าตรงๆเว้าโป้งๆหั้นนะ
โป๊ะเพิ่นเนาะตรงเกินไป
ก็แล้วแต่เนาะไผสิคิดแนวใดก็แล้วแต่หั้นนะถ้าเกิดว่าผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ อยากเว้าอยากคุยหรืออยากซื้อโทรศัพท์ให้เพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออยากคุยกับเพิ่นโดยตรงหั้นนะ
แต่มีโทรศัพท์เขาก็คุยโดยตรงเลยเนาะอันนี้เครื่องเดียวดึงไปดึงมาอยู่ คือลูกเอาไปแล้วก็แล้วนะเพื่อลูกนอนเจ้าก็รับได้เท่าได้ตื่นสิบ่ว่าตี2ตี3สิลูกมาคุยโทรศัพท์บ่ได้เสียเส้นปานนั้นได้ก็จะรับจะนอนได้
โดย ก็ตามนั่นแหละเนาะ
ตอน7-8โมงก็คุยบ่ได้ลูกจับอยู่ได้ซะ
จังได๋ก็บ่หลายนะขอให้เจ้าสมหักสมหวังซะสาวละน้อยกับอ้ายใหญ่เพิ่นนี่แหละนี่เนาะ
เพิ่นอวยพรให้ได้ อ้ายเพิ่นจะบ้าก็ลอยลอยแต่ใจ
ให้สมหักสมหวังกับอ้ายใหญ่เพิ่นเด้อ เนาะเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์
สบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี